เรียนผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี นายอำเภอกิติกรจันหอมผู้บังคับกองร้อยเคลื่อนที่เร็วที่1ขออนุญาตบรรยายสรุปพฤติการในการจับกุมผู้ที่ 10 กรกฎาคม 2564 ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์ทำการขนย้าย วัตถุต้องสงสัยครับคาดว่าจะเป็น ยาเสพติดที่บริเวณหมู่ที่ 1 บ้านโป่งขามตำบลโป่งขามอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร นะครับจึงได้ทำการสนธิกำลังทั้ง3ฝ่ายนะครับเข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ นะครับตรวจพบ กลุ่มบุคคลต้องสงสัยนะครับวิ่งหนีไปทางด้านป่าละเมาะนะครับ จึงได้ทำการนะครับแบ่งชุดติดตามนะครับและตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียดนะครับ บริเวณริมแม่น้ำโขงนะครับตรวจพบกระสอบสีดำจำนวน4กระสอบนะครับและอีกจำนวนหนึ่งที่บริเวณป่าละเมาะนะครับห่างจากริมฝั่งแม่น้ำโขง ระยะทางประมาณ50 เมตรนะครับ
ครับวันนี้เองพวกเราก็ร่วมกัน3ฝ่ายทั้งพลเรือนตำรวจทหาร ได้บูรณาการกัน ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตามที่ผบ.ร้อยเคลื่อนที่เร็วที่1นะครับจัดกำลังจากกรมทหารราบที่3นั้นได้แถลงไปแล้วว่า ลักษณะการจับกุมเป็นเช่นไรนะครับ ก็สรุปง่ายๆคือเมื่อวันเสาร์ที่10เนี่ยนะครับ จับ สองห่วงเวลาครับเวลาตี 5เนี่ย ที่หมู่1บ้านโป่งขาม ครั้งที่1จับได้4กระสอบนะครับพี่น้อง ประชาชนในพื้นที่เป็นผู้ให้ข่าวครับ ครั้งที่2แล้วก็ขยายผล จาก4กระสอบที่เหลือลาดตระเวนเพิ่มเติม ห่างกันประมาณสัก400 เมตร พบอีก8กระสอบ นะครับรวมเป็น528 กิโลกรัม ขยายผลแล้วก็จะมี ผู้ที่ร่วมกระบวนการที่อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยก็จะประสานทางชุดประสานงานชายแดน นะครับ เพื่อให้ฝั่งทางประเทศเพื่อนบ้านเราได้ดำเนินคดีกับผู้ร่วมกระบวนการต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ก็สิ่งบอกเหตุว่า ก็นำมาอีกทีหนึ่งนะครับ มันถ้าบรรจุภัณฑ์แล้วก็จะใช่ คุณภาพดีนะครับคุณภาพดีของใหม่ไม่ใช่ของเก่า การขยายผลนี่ก็ได้เครือข่ายแล้วก็พยายามทำลายเครือข่ายครับ ก็เป็นนโยบายของ ทางท่านนายกอยู่แล้วที่จะนำไปสู่ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะกลุ่มนายทุน
เพราะว่าตรงบริเวณนี้คือ
ส่วน
มันตรวจยึดได้หลายครั้งแต่ว่าจับกุมตัวผู้ต้องหาไม่ได้
ครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีขอบคุณชุดสืบ สถานีตำรวจภูธรหว้านใหญ่นะครับเป็นผู้นำสืบแล้วก็สามารถจับกุมในครั้งนี้ก็ชื่นชมมาก สิ่งที่เราอยากจะได้คือผู้ต้องหา นะครับก็พยายามออกหมายจับถ้าได้หมายจับคนฝั่งโน้นก็ ขอหมายจับให้กับทางฝ่ายทหารจะได้ประสานกับผบ.ทหารแขวงให้เขานำไปสู่ สืบทราบแล้วก็ว่าข้อเท็จจริงต่อไปฝั่งโน้นนะครับน่าจะเป็น เรามีรายชื่อคร่าวๆอยู่นะครับ ก็ขอให้ เป็นหูเป็นตาได้ข่าวสาร เบาะแสต่างๆก็ขอให้แจ้งเจ้าที่ที่เราเชื่อใจได้นะครับ อาจจะแจ้งแบบไม่ต้องเห็นตัวโทรศัพท์ไปก็ได้ พวกเราก็จะ ปิดลับข่าวสารของพวกเราไม่เปิดเผยทั้งสิ้น